นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปู่เจ้าเขาเขียวมีลูกสาวคนเดียวชื่อว่าแม่นางกวักหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักอยู่ทุกถ้วนหน้าเอหิมามะมะอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิเอหิมามะมะจะค้าขายขอให้เป็นเศรษฐีหนึ่งปีขอให้เป็นพ่อค้าสำเภาทองจะค้าเงินขอให้เงินเข้ามากองจะค้าทองขอให้ไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือนจะค้าขายสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ซื้อง่ายขายคล่องขอให้ซื้อง่ายขายดีขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอาคัจเฉยะอาคัจฉาหิเอหิมามะมะนะมะอะอุนะชาลีติอะกะวิติพุทธสังมิทุสมณิอิทะคะมะจะพะกัสสะนาสังสิโมสุมะโมโลนะโมพุทธายะนะมะพะทะ นะเมตาโมขายดีพุทธไม่ต่อทาซื้อดียะใจดีมิใจอ่อนรักพุทโธปฏิรูปังสัมปจิตฉามิเพียงสิทธิโภคาสิทธิพลาสิทธิจะมหาเดชานะชาลีติเอหิจงมาพุทธสังมินิมามะมามามาช่วยกันค้ามาช่วยกันขายกวักเอาเงินมากวักเอาทองมากวักเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของหน้าที่การงานผู้คนชื่อเสียงเกียรติยศข้าทาสหญิงชายมาด้วยนะโมพุทธายะปฏิรูปังสัมปจิตฉามิเพียง พุทธังขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีธัมมังขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสังฆังขอให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเตชะสุเนมะปูจนาวิเวอิตินะเยปรังยุตเต ขอจงนำเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของมาสู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยเทอญพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาพุทธังคุ้มธัมมังคุ้มสังฆังคุ้มเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะอายุ วันโนสุขังพะรัง ขออานิสงส์ผลบุญจงเกิดแก่ท่านที่ใฝ่ในธรรมทั้งหลายด้วยเทอญ